หัวก็บ่ใหญ่เป็นไรพี่น้องเอ้ย แน่นี่แหละซ้ำนี่แหละหัวมันเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว อ่าท้องเบิ่งเอานี่ สบายดีต้นเช้าๆพี่น้องบ่เสียทุกคนเลยเด้อมื้อนี้กะแม่สิได้กะสิพาพี่พาน้องมาลูกมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลูกมันให้พังพี่น้องส่วนพอสิได้เพิ่นกะ ยังปาดไม่เทียงอยู่พี่น้องท่านละแล้วหนาคอยเลยก็เลยลูกมันท่ากับบ่าวสีวิไลเพิ่น ส่วนบ่าว ไผเพิ่นก็อยู่แต่เทียงพี่น้องบ่าวคำไผเพิ่นเอาพี่น้องมีแต่ข่อยกับบ่าวคำพ้องมาลูกมันมาเบิ่งว่าหัวมันแม่สิได้มันสิใหญ่ส่ำใดเนาะแต่คือเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้เสียหญ้าชะนุ่งกะ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสิได้ส่ำใดนะแม่สิได้กะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่สิได้แม่สิได้กะ ขอขอบคุณหลายๆไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ป้าลูก วันนี้กะว่าสิไล่กับสิพาไปลกมัน
ลูกขอกับพักก้อนก้นมันพี่น้องเอ้ย ก้นมันถ่าพอสิได้เพิ่น พอได้ใช้จ่าย ตกพันออกรับมัน ทุกขนาดรู้ หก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  เบิ่งมันสิหัวใหญ่บ่ หัวใหญ่โหมันเป็น
ฟัง
เป็นขี้ตั้มมันออก เอาล่ำมัน สมบ่ได้เสียหยาติโยว้าย
โบดู พาพา
เพิ่นก็บ่ได้ลงเรียนพี่น้องเอ้ย
เอา
เพราะว่าพักผ่อน
พากลาง
ครูไปประชุม ได้บ่
ข้างล่าง
ต้องสองต้องสอง
วัง วังวัง
เบิ้ง มันอยากสีแข็งแข็งจังหน่อย หัวก็บ่ใหญ่เป็นไรพี่น้องเอ้ย แน่นี่แหละซ้ำนี่แหละหัวมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันถือว่าได้งัด เป็นงัดมาแบบนี้ขนาดมาถือละ มา โอ้ยโย โอ้ เน่นเน่น มันเน่น หัวก็บ่ใหญ่ปานใด ได้ให้เบาเข้าไผ่เพิ่นลงเฮียน ยามเพิ่นพัก มาควัด มาต้องบ้างบ้างก่อน เบิ้งเสียมนั่น
ตัวไม้กระลาย
ตัวใหม่ มันน่ามันก็มาคือตัวใหม่ ของสีมากเลย ตัวตัวมัน ไม่ได้มากสิ มันแน่นอันนี้ดีเลย ลองดู เอาเบื้องนึง ตัดรับมันก้นอย่างก้น รับแต่รับง่ายๆใช่ใช่ละ แต่ว่ามันทันล้นใบเด้นี่ แต่รับง่ายๆเอาต้องทางเอาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ทางเอาแบบนี้ ชมกับมันหกพี่น้องเอ้ย เอามาเก็บเอาลูกเก็บเอา เก็บเอาไปเมียน แต่ลำใบให้มันก้นมัน เป็นสบาย เก็บไปเอ็ดอันนั้นเป็น ตางอนบน มันเป็นตางอน เก็บเอาลูกเอาเออเก็บซ่อนไปแล้ว เพิ่นได้พักโรงเรียนก็ได้ได้ช่วยกันพี่น้องเอ้ย เบามือเบาตีนแน่ มันก็บ่ทันได้โดนไหลเนาะ โอ้โหน้ำน้ำ ว้า พอเฮ็ดเวียกก็ฮ้อนเลยเด้ เอาน้องนอนเด้อล่ะเด้อ บอกว่าคำไพ่เพิ่นเอาน้องนอน สิได้เพิ่นก็แบกลำมันอยู่พู ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ยจุกคนก็ไปก้นก็ ก้นไปน้ำตัดไปน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮ้ย บ่มันบ่เฮา โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา หนึ่ง มาก่อนหนึ่งอ่ะ อ่ะหนึ่งสอง ว้าว ว้าว โอ้ยโอ้ย อ่าโอเคโอเค นี่ชั้นไหน เออแม่นขาด ขาดจะเงา ขาดแล้วขาดแล้ว แต่ยังชุดเอา มา ขาด มา ว้า อืม ว้า อ่าท้องเบิ่งเอานี่ ทางนึง
หักต้นหนึ่ง
ต้นนึงเบิ่ง อืม นะ สองคนพี่น้องเอ้ย สองคนงัด อืม คนสองคน อืม แน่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  ออกออกออก อืม นั่น เอามันมา พี่ มาว่า ไปพู อืม นี่พี่น้องหลังจากนั้นก็เฮาก้นมันต้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าท่านได้ขุดเอาพี่น้อง ออกไปหากินข้าวก่อน ไปหาตำมะฮุ่งกับ ตำใส่กระปุ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนแรกเขาเข้ามาเขาจังขุดเอานะ เฮ็ดซ้ำ เมนูอ่อน กับลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังไรเนาะ คอยเฮ็ดไปแถวละน้อยพี่น้องเอ้ย อู้พี่น้องเอ้ย คอยกับไปหาปิ้นมะฮุ่งมาตำก่อนมานี่ กันบ่าวคำไพ่เพิ่นก็อยู่เถียงกับผ้ามันกระบกขัวพี่น้องเอ้ย กินอยู่ป่าอยู่ดงมันจังแซ่บ
ชิมก่อน
ชิม กระปุ่นพี่น้องเอ้ย ตำกัน
แมวนั่นกูเต็งเลย
เที่ยงก็บ่มีเนาะ
อย่าอี
เที่ยงแล้ว
อินโดนีเซีย ตังตังดงง ตัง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  ไปเบียร์ดินน้
เด่นน้ำกันเด่นน้ำกัน กระปุ่น
ไล่เรียกกับพูดกันแล้ว
ปุ่นเวียงจันทน์ แช่น้ำไว้ก่อน ลวกกินกับตำบักหุ่ง บ่มีแนวกินออกมาเฮ็ดเบียกพี่น้องเอ้ยบ่ได้หากินนั่นน่ะ แน่แน่แน่ พี่น้องเฮาก็สิสู้เอามาหุ่งพี่น้อง พ่ออยู่หรอกตำพี่น้องตำกันตำ ตำใส่กับมะฮุ่งตำใส่กับกระปุ่นพี่น้องโอ้ยบ่ยากบ่ซ่า มาแต่ ลกมันแล้วบ่เลยไปหากินนั่นน่ะ ก็เลยอย่าเอามาหุ่งตำมันเลย
ปากมันไปเอา
เอา พี่น้องแต่มันหนาเด้พี่น้องเอ้ย บอกก็ไปผ่านกันบัดนี้ พี่น้อง น้อยใหญ่เติบพอแล้วใช่ไหม แต่มาหุ้งอยู่เฮือนสิมีอยู่อันนี้มันเบิดเขาเอาแล้วนะ เฮาเมื่อจะเอาออกมา คุณมาหุ้งก่อนพี่น้อง หนาเลยพี่น้อง กินหยังกระแซบพี่น้องอยู่ให้ ไม่ได้กินซีนกินไข่กระแซบกินมะฮุ่งกระแซบ จ้ะเอาปุ่นลงก่อน ปุ่นแห้งพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านนอกไปไป
อ่อนเดี๋ยวพี่น้องเอาปรุงก่อน กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย จุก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  เอาน้ำเย็นใส่ ชี้หมูห่อนนี่พี่น้อง ซื้อมาไว้ตำกินสำบายพี่น้อง มีมะกอกนะ
แม่
กอกเทียม ลมมาลีพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ ลมแห้ง อืมมาห้ามกระเด็นขี้ดินของเขาล่ะ
เอาอีกก่อน
เกลืออยู่ใช้ละ
ไอ้ช่องเซ็งไอ้ช่องเซ็งสู่แล้วว่าผมเบอร์ไก่
มีไปแดกเป็นงอกกระแซบไปแดกพี่น้องเอ้ย
ไอ้ก็รักเองแดงน้องคือที่เป็น เอาไว้
ปรุงก่อน ปลาแดก อืมเสียดายเสียดายหน่อยแซ่บหน่อย มะนาว นาวลงไป กินธรรมชาติเลยพี่น้องเด้ออยู่ให้อยู่สวนคือเก่าคือเดิม บ้านนอกบ้านนาเฮา นายแตกเด้ สงสัยอยากกินข้าวเลยพี่น้อง สมสมหวานหวานๆเนาะ อืม
ดิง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 
พอดีงามมาห้องกะ
ดิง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 
พอดีเต็มโคก ปุ่นใส่หน่อยหนึง
บักคำพ้องต้องคน
กินกับ
ก็มาแล้วบักคำพ้องคน เอ๊ เอ๊
ไข่ก็เป็นตื่นนะ ปลาร้าปลาร้า ปลาร้าเป็นตู นัวนัว อ้าวหมอค้างก็ปิ้นเนี่ยเนาะปิ้นเป็นเนาะหมอค้างกะ
หอมบ่าวไผ่ก่อน
โอ้กระทึกอยู่พี่น้องเอ้ยให้กินกะ ว้าเก็บกินน้ำมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บกินปลาแดกปลาด้านี่แหละ ไก่ในเมืองนี่นี่แหละ แจ่วก็ตำได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาสิได้เป็นตำมันซ้อน เจียวปลาแดกพี่น้องเล็กน้อยมาก
มาเด้อป้าลุงกินข้าว
บุหา
มาเด้อ เป็นปลาลูกกินข้าวพ่อ
น้องไปคันเดเอิญ
เจอละ
มันมาตาสิเด
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพอสิได้เพิ่น ปาดไม้อยู่แต่ป่าเพิ่นธนามาจุค่อยกินก่อนพี่น้องมันบ่ายอะ
กินกินแซ่บเว้ย อืม
อืม
ประเดี๋ยวของแซ่บ
ค่อยนะ ใส่ไปเลย
คู่ขี้
ล้ำทำปลาได้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง แม่จะได้กะให้เบาไผ่พี่น้องกะสิออกไปเก็บมันต้นที่ก้นเมียนนั่นพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นนอนกันจังน้อยนอนแล้วก็คอยเลยออกมาลกมันพี่น้องเอ้ย บ่าวสิได้เพิ่นลกทาแต่พุ่นนั่นน่ะ ข้อยก็เลยเอาวาวไผ่เพิ่นนอนก่อน เพิ่นนอนแล้วข้อยก็เลยออกมาหาเฮ็ดเบี้ยก่อนบัดนี้ ขุดก่อนพี่น้องเอ้ยมันขาด เอาสิเฮ็ดล้านไปพร้อมหลุด ดินก็อ่อนอยู่หากมันไม่อยากขึ้น ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกสองคนเนาะ ยิงค่อยลุกไปนะพี่น้องเอ้ย หลายๆเฮาก็บ่ได้แล้ว เฮ็ดสมแห้งเฮานี่ล่ะ เฮ็ดสมแห้งแม่ยิง แต่พ่อละแดด ควัดพอได้ซื้อปลาแดกไปง้อพี่น้องเอ้ย กึ่งขึ้นมา กึ่งเอา มันเฮ็ดล้ำไปพร้อม มันขาดแต่เอาออกก็บ่ได้ หัวมันสิบ่บ่หลายไปไหนหัวมันสีแดง จะถม
ยังอยู่หนึ่งผัด
ใจ ยังอยู่บ่ ถมให้ด้านไปพร้อม ยัง สูตร คนแล้วก็เอาไฟมาสูตร
เตะขึ้นไปกับฮัก
ไปขึ้นมาหัก อ่ะค้นไปนี่แม่แม่เก็บละ มันบ่ขาดค้นไป ตัวนี้เขาสิเฮ็ดด้านมัน นะ นี่ค้นมา เอาไฟมาใส่
มึงหันอยู่นะเพ่
หัวบ่ใหญ่ปานใด เก็บเก็บแม่จะเอาเทียเทียเฮ็ดร้านมัน โลกไปละ เก็บขึ้นตัวเริ่มมันขาดอ่ะ เก็บเอา ตัวเอาทิมใส่ตัวนี้ไหม หัวก็บลดปดเป็ด บ่มีหัวใหญ่ มันต้นหญ้าทับ โอ้ยสิบ่ยาวพี่น้อง เริ่มใหม่ พี่นาจัดใหม่ อืมอ่ะ มันบ่ได้อยากขึ้นเด้มันแข็ง แน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันต้นบ่ได้ใส่ปุ๋ย มันต้นธรรมชาติมันสิหัวบ่ใหญ่เลย น้ำยาก็บ่ได้ใส่ ปลูกธรรมชาติ หัวบ่รอดปอดแปด ขาด มองแน่นกันแน่นนี่นี่นะ อืม แน่น เนาะ เห็นเนี่ย ขึ้น ขาด หัวมันลอยไปพุ่น จนน้องเลยละลาเลย น้องบอกคำใบจนน้องอะน้อง งูขี้เหอะไปน้ำ ให้มันเป็นนั่นน่ะ ดีออกว่ามันจะได้หลายสมัย มันจะพ่อบอกกับพยาง ควันแห้งพี่น้อง หัวมันกับปลาดอดปอดแป๊กคือหวาวนั่นล่ะ ปอดแป๊กโลกจะเฮ็ดจังไดเนาะ โอ้โห ได้เบาสิไปได้ ค่าเทอม เขาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ห้องปห้า ไปสิฮอดมหนึ่งแล้ว ก็เป็นผู้พันเพิ่นก็เป็นผู้คน เบิ่งเที่ยขี้เหงื่อมาพี่ โอ้ ขี้เหงื่อก็หกอะไร เพิ่นมาหาควันโอ้ย เฮ็ดธรรมศาสตร์นี่ เนี่ย ที่นี่แล้วขอยันเอาพัน ปวดขี้เหงื่อนี่โอ้ย เขาสิพันนะเลยลำมัน มันคือสูงแท้ นี่แหละพี่น้องสองคนแม่ลูก กันเฮ็ด บ้ากำไพ่ผลเอาน้องซะ เดี๋ยวชนกันกระโดดกัน นี่นี่นี่ เอาไว้นอกพอ ปิดให้แน่ หัวนี่น้อยพี่น้องเอ้ย ปลูกนอน หัวน้อย ก็ได้เฮ็ดเวียกกับเบ้าคำไพ่เพิ่น หลายๆเติบพี่น้องมันข่อยลุกมานี่ ลุกกับเบ้าสิได้เพิ่น แม่จะได้กะหลายๆเลยพี่น้องเอ้ยแม่จะได้กะ เศร้าก่อนลุกพี่น้องมันค่ำนั่นน่ะแม่จะได้กะแล้วพี่น้องแม่จะได้กะอยากขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่จะได้บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่จะได้กะขอขอบคุณหลายๆแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่จะได้ในเด้อพี่น้องคลิปนี้กับพ่อสำนีคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ